สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เจอกันนอกรอบนอกไลน์นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องของ วิธีการคำนวณนะครับ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป .4 ซึ่งเป็นวิชาหนึ่งที่อยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เขาแยกมาแล้วนะครับ จากการงานมาเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนชื่อเป็นวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ อ้าว เปิดมาเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยก็จะอาจจะไม่ได้เข้าห้องคอม เพราะว่าวิชานี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นการใช้เครื่องคอม แต่มันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจเชิงเหตุผล ดูหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ก่อน ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา ตอนนี้ผู้ปกครองครับ นักเรียนครับ คอมพิวเตอร์มันไม่มี อีกแล้วในวิชาวิทยการคำนวณ คอมพิวเตอร์เป็นแค่แขนงหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเล็กๆ ไม่ใช่ตัว main หลักของวิชานี้ ดังนั้นต้องเข้าใจว่า วิชานี้ไม่ใช่คอม นะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ แต่เป็นวิชาการคำนวณ เป็นการสอนให้เด็กรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลและการออกแบบโปรแกรม เพื่อทำงานเป็นลำดับขั้นตอนโดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น วัตถุประสงค์ของโปรแกรมของการเรียนเรื่องนี้ก็คือให้เด็กจะคิดเป็นแก้ปัญหาเป็น นะเขาเปลี่ยนแนวแล้วนะครับ จากการใช้คอมพิวเตอร์เป็นการคิดอย่างเป็นระบบ แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยมีคอมพิวเตอร์เป็นตัวนำเสนอผลงานออกมานะครับ จะสังเกตว่าในตัวชี้วัดเนี้ยในหน่วยการเรียนรู้เนี้ย ไม่มีคำว่าคอมพิวเตอร์สักเครื่องเลยสักคำเลยตรงนี้เห็นไหม จากตัวชี้วัดที่ว 4.2 ป 4/1 เนี่ยนะครับพูดถึงเหตุผลมันอธิบายปัญหาได้ มีทักษะการสื่อสารและเปลี่ยนวิเคราะห์แก้ปัญหาสังเกต 9 ชั่วโมง นะ9 ชั่วโมง มีการตรวจใบงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นมีหนังสือเรียนไม่เห็นไหมใน1ตัวที่1ไม่มีคอมพิวเตอร์เลยคุณพ่อเห็นไหมครับหรือผู้ปกครองเห็นไหมว่าไม่มีคอมพิวเตอร์เลยมีแต่เรื่องของการแก้ปัญหาทั้งนั้น วันนี้จะพูดเรื่องนี้ก่อนขั้นตอนที่1คอยแก้ปัญหาวิธีการต่างๆก่อนนะเอาไล่ลงไปสั้นๆครับเรื่องนี้ไม่เยอะไม่ยาว นะเนี่ย โดยการรู้ที่1ขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะรู้จักเหตุผลเชิงตรรกะจากอัลกอริทึมโดยการรู้ที่1จบและ9ชั่วโมงเอ้าครูทำไมมันมีแค่2หัวข้อไปเรียนนานจังเดี๋ยวจะรู้มันนานเพราะอะไรครับ หน่วยที่1นะครับขั้นตอนการแก้ปัญหา นะ การแก้ปัญหาเชิงตรรกะ นะครับตรรกะก็คือสิ่งที่อยู่ในสมองเราแว็บแรกที่แก้ปัญหารู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี เหตุผลเชิงตรรกะคือการใช้หลักการเหตุผลกฎเกณฑ์เงื่อนไข เพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลหรือความเป็นไปได้ในการแก้ปัญหา นะเขาเรียกว่าไงว่าหลักการ การใช้หลักการเหตุผลกฎเกณฑ์เงื่อนไขเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลที่ความเป็นไปได้ ในการแก้ปัญหา เราก็จะมาดูตรงตารางข้างๆนี่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับแบ่งเป็น6ขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ทำความเข้าใจปัญหา 2. คิดวิธีการแก้ปัญหาอาจจะมีหลายวิธีก็ได้ 3. เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ 4. ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง 5. ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากการ ทำในแต่ละวิธีการ และก็ 6. เลือกวิธีที่ให้ผลลัพธ์ดีที่สุดเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหา ในเรื่องนี้เขาจะสอนเด็กจากการคิดเป็น และเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา สมมุติว่า เราโดนคุณครูส่งกลับมาแก้วิชาคณิตศาสตร์ข้อ 1 1 บวก 1นะเท่ากับ3เราทำผิด นะ ต้องเข้าใจปัญหาก่อนข้อ 1ผิดอะไรผิดที่คำตอบใช่ไหม ถ้าผิดที่คำตอบเราก็หาวิธีการแก้ปัญหาจะแก้ปัญหายังไงระหว่าง 1คิดเอง นั่งนับนิ้ว 1 2 3 4อะไรบวกไปเรื่อย 2ไปถามคุณครูว่าทำยังไง 3ไปลอกเพื่อน ตอนนี้นักเรียนมี3ตัวเลือก 1คิดใหม่ 2ถามครู 3ลอกเพื่อน 3ข้อ พอผ่านข้อ2ไปแล้ว ก็มาดูข้อ3ข้อ3เนี่ยต้องเรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในแต่ละวิธีการ ข้อ1ถ้าเราคิดเอง เราต้องเริ่มจากอะไรก่อน 1เริ่มจากเอาตัวตั้งมาบวกกับตัวบวกใช่ไหมเช่น1บวกกับ1เท่ากับเท่าไหร่ นะนับนิ้ว1บวก1เท่ากับ2ก็ใส่2ลงไปลบก่อนลบงานเก่าที่ผิดก่อน แล้วก็ขีดเส้นใหม่ให้เรียบร้อยเริ่มบวกกันนี่คือวิธีการในแต่ละขั้นตอนถ้าไปลอกเพื่อนจะลอกใคร ไปตรงไหนโต๊ะไหนจะโดนครูดุไหม ก็ต้องลำดับวิธีการให้ถูกต้องอีกหรือถามครู จะถามตอนไหน ถามตอนเพื่อนส่งงานหรือถามตอนครูนั่งทำงานอยู่หรือถามตอนครูสอนหน้าห้อง หนูต้องลำดับวิธีการให้ถูกต้อง พอเราเรียนลำดับแต่ละขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนแล้วมีการวางแผนแล้ว ทบทวนครับว่าเราข้ามอะไรไปหรือเปล่า อย่างเมื่อกี้ครูข้ามเรื่องการลบดินสอออกไหมครูยังข้ามมาเลยไหมแสดงว่าเราไม่ได้ทบทวนพอเราทบทวนปุ๊บอ้าวครูให้งานมาแก้1ต้องลบก่อนนะ เราลืมลบเรามีไหมถ้าไม่มีต้องยืมใครทบทวนขั้นตอนก่อนนะห้ามใช้น้ำลายลบเด็ดขาดสกปรกอะไรอย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วตรวจสอบผลลัพธ์ ทั้ง3วิธีที่เราเลือกเนี่ยทำใหม่ ลอกเพื่อนถามครูเนี่ย ถูกต้องไหมผลลัพธ์คือคำตอบเลยออกมาเท่ากับ2ใช่ไหม1บวก1เนี่ยเท่ากับ2ใช่ไหมถ้ามันถูกทั้ง3ขั้นตอน นะเราก็จะมาข้อ6มาเลือกวิธีที่ดีที่สุดเพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ระหว่างคิดใหม่เราก็ได้ งานก็เสร็จ ไปถามครูบางทีต้องรอจังหวะคุณครูพักสอนก่อนหรือไม่ก็อาจจะคุณครูเขาอาจจะยุ่งอยู่ หรือเราอาจจะ พูดกับครูเขาไม่ถูกอาจจะโดนครูดุตอนที่สอนอยู่อย่างนี้ก็ได้หรือไปลอกเพื่อน มันใช่ทางแก้ปัญหาไหมการลอกเพื่อนเรายังไม่ฉลาดเหมือนเดิมแต่เพื่อนก็ได้ ความดีตรงนี้ไปนะเมื่อเราพิจารณาทั้ง5ข้อแล้วเนี่ยเราเลือกข้อใดข้อหนึ่ง สมมติว่าเราเลือกข้อ1ก็คือคิดเองดีกว่าเราจะได้ฉลาดด้วยมีงานส่งครูด้วย นะไม่ต้องเดือดร้อนทั้งเพื่อนทั้งครูเราคิดเองแต่ก็ถูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นตกลงเราเลือกข้อที่1คือคิดเองเห็นไหมเราจะได้ผลลัพธ์ที่มาจากการคิดเชิงตรรกะ นะสมเหตุสมผลมีหลักการด้วยนะครับมีเงื่อนไขที่ถูกต้องและเป็นไปได้ในการแก้ปัญหา นะ ก็ตรงเนี้ย นี่คือภาพของการแก้ปัญหาเชิงตรรกะง่ายๆนะครับ แต่ถ้าที่เห็นอยู่เนี่ยตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ6เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาอย่างมีลำดับขั้นตอนซึ่งมันจะโยงมาหาถึงคำว่าอัลกอริทึมอีก อัลกอริทึมก็คือกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนชัดเจนสามารถใช้กับการแก้ปัญหาทั่วไป และกับการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างง่ายๆได้ นะซึ่งอัลกอริทึมมี3อย่างดังต่อไปนี้ 1. อัลกอริทึมที่เขียนด้วยข้อความคือการใช้ข้อความในการแสดงลำดับขั้นตอนและการทำงาน ก็คืออย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างนี้คือการต้มไข่ ต้มไข่ก็คือ 1 มีอุปกรณ์อะไรบ้างเตรียมอุปกรณ์น้ำไข่หม้อ 2. เติมน้ำลงในหม้อใส่ไข่ลงไปเปิดใส่ไข่ลงไปใส่น้ำลงไป 3. ตั้งหม้อบนเตาเปิดไฟ เอาไฟแรงไฟเบาแล้วแต่เราแล้วกันเราไม่ต้องอธิบายเยอะขนาดนั้น 4. เมื่อน้ำเดือดจับเวลาอีก4นาทีเพื่อให้ไข่สุกพอดีถ้ามันเดือดแล้วยังไม่จับเวลาต่อขึ้นเลยมันก็กลายเป็นไข่มะตูมไม่ก็ไข่ดิบไปนะครับ 5. นำไข่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อเนี่ยคือการแก้ปัญหาอัลกอริทึมด้วยข้อความคือเขียนเป็นขั้นตอนลงมา ก่อนมาถึงหลัง นะก่อนมาถึงหลังจะไม่เขียนหลังมาถึงก่อนนะไข่สุกแล้วเปิดฝาหม้อไล่ลงมาอย่างนี้ไม่ใช่ต้องเอาจาก เตรียมไข่เตรียมน้ำเตรียมหม้อไล่ลงมาเป็นข้อๆๆๆให้ชัดเจน นี่คือการแก้ปัญหาด้วยข้อความต่อมาในฝั่งด้านขวา การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode อันเนี้ยต้องใช้คอมพิวเตอร์ เพราะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ นะอย่างตัวอย่างอันเนี้ยเมื่อนาฬิกาปลุกดัง นะปลุก3ครั้งก็ให้เลื่อนปลุกหยุดพักเป็นมือถือเราอะ่ะมันปลุกได้ประมาณ5ทีแล้วมือถือมันก็ดับไปใช่ไหมแล้วก็ไปปลุกใหม่อีก5ทีข้างหน้าถ้าเราตั้งค่าไว้นะครับ เมื่อนาฬิกาปลุกทำไงต่อตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวไม่มีใครแต่งตัวเข้าไปอาบน้ำใช่ไหมก็เรียงลำดับขั้นตอนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทานอาหารเช้าถ้าอากาศแจ่มใสก็เดินถ้าฝนตกก็นั่งรถไปกับคุณพ่อก็ได้เลือกเอาหรืออย่างระหว่างเดินกลับไปกับนั่งรถไปกับคุณพ่อ มี2ทางเลือกแต่อันเนี้ยอัลกอริทึมรหัสลำลองเนี่ยต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการเขียนโปรแกรม เพื่อให้กระบวนการมันถูกต้องตามขั้นตอนและสุดท้ายนะครับ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart อันนี้จะยากขึ้นไปนิดนึง เพราะหนูต้องจำลักษณะของรูปร่างของรูปเรขาคณิตพวกนี้ด้วยว่า มันแทนความหมายอะไร นะซึ่งในระดับชั้นประถมเนี่ย เราจะเรียนแค่2ทางเลือกก็2แบบก็คือแบบเรียงลำดับกับแบบสร้างทางเลือก ซึ่งอันนี้จะพูดทีหลัง เรารู้ก่อนว่า วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้าง 1เรียนเรื่องเหตุผลเชิงตรรกะมีอยู่6กระบวนการ จำให้ได้6กระบวนการนะครับแล้วทั้ง6กระบวนการนี้มันจะพามาถึงเรื่องของอัลกอริทึมก็คือการกระบวนการแก้ปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน นะและอัลกอริทึมก็แบ่งเป็น3อย่างก็คือข้อความ แบบรหัสจำลองหรือ pseudocode และการเขียน flowchart นี่คือ การแสดงอัลกอริทึมที่เราจะต้องเจอในชั้นป .4 ป .5 ป .6 และถึงม .6 เลยเรื่องนี้ มันจะตามไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าเนื้อหามันจะยากแตกต่างกันตามช่วงวัย นะครับ ตั้งแต่ป .4 ครูตั้งใจว่าให้เราเขียน ตัวของอัลกอริทึมข้อความเป็นเขียนเป็นนะจำย้ำนะว่าเขียนเป็นเพราะว่า อัลกอริทึมข้อความต้องเขียนนะครับเป็นข้อความอย่างนี้มันจะยาก มันต่างจากตรงนี้ซึ่ง pseudocode ยังไงหนูก็ต้องว่าระหว่างอัลกอริทึมข้อความกับ flowchart เนี่ยเจอแน่ๆป .4 ยังไงก็ต้องเจอ เพื่อเป็นพื้นฐานต่อไปในป .5 ป .6 ฉะนั้นซึ่งสำคัญคือเรื่องของการเขียนหนังสือต้องเขียนให้เป็น นะครูจับมือเราเขียนทุกคนไม่ได้นะครับเราพยายามเขียนคำให้เป็นพยายามเรียนรู้คำให้ได้ นะ สรุปครั้งหนึ่งก่อนจะจบคลาสนี้นะครับ เหตุผลเชิงตรรกะนะครับก็คือการใช้หลักการเหตุผล ในการแก้ปัญหา ย้ำเลยนะครับต้องใช้หลักการเหตุผลในการแก้ปัญหา นะไม่ใช่ไม่มีตังค์ทำยังไงขโมยไงก็ขโมยมาอันนี้ไม่ใช่เกินตรรกะอันนี้ผิดเลย นะครับต้องหาวิธีการหาเงินมาให้ได้ถูกต้อง นะ และขั้นตอนต่างๆในการแก้ปัญหาเนี่ยก็จะนำมาถึงการเรียกว่าอัลกอริทึมซึ่งเป็นเรียกกระบวนการแก้ปัญหาอย่างมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจน ซึ่งถ้าจะเห็นเนี่ย6ข้อนี้มันเรียงลำดับขั้นตอนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แบ่งประเภทออกมาอัลกอริทึมออกมาเป็น3แบบคือด้วยข้อความ ด้วยรหัสจำลอง pseudocode และก็ด้วย flowchart นะ อันนี้ก็ให้เรียนรู้ไว้นะครับให้เรียนรู้ไว้ว่ามันคืออะไรทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยว จะมีการบ้านวิชานี้ให้ 1 ข้อนะครับ เดี๋ยวจะให้ไป จะสั่งงานในสมุดกับคนที่เรียนที่อ่านนะครับ จะให้ทบทวนแล้วก็ เขียนงานมาส่งวิชาวิทยการคำนวณ 1 อย่างนะครับ โอเคงั้นวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครูจะไปแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ